ทำไมคนเราถึงอยากเลิกกับแฟน
ฉันเบื่อแกว่ะ
แกเบื่อฉันแล้วดิงั้นเลิกกันไปเลย
ฉันขอจูบแกเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
เลิกกันแล้วเรายังเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม ไม่มีทางไว้
ไม่ชอบผู้ชายไม่มีความอดทน ไม่ชอบผู้ชายที่เมื่อก่อนเป็นอย่างเดี๋ยวนี้เป็นอย่าง ไม่ชอบผู้ชายมีเครา
มีเขามันหนักหัวใครวะมันได้แปะที่หน้าผากแม่แกไง
อย่าหาเรื่องแม่
หยุดก่อนครับ
อย่าเสือกเลยนะ
สนุกชิคหายเลยเว้ย
ตัวแกอยู่กับฉันเว้ย
แกเอาตั๋วมานี่ก่อนมา
ไม่ นี่ แดกแม่งเลย
คนบ้าอะไรแดกตั๋ว
ไอ้ลูกจะปาให้มันทำไมเนี่ย
ถ้าเป็นอ้วนนะไหนๆก็จะเลิกกันแล้วนะ ไอ้รถที่เหลือเนี่ยอ้วนจะกันนำให้หนำเลย
หนำอะไร ทะลึ่งลามก ฉันเรียกแกมาหาน้ำในตรงเนี้ยแกเข้ามาเยือนจีเนี่ยนะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลยคนก็คนเดิมนมก็นมเดิมนี่ไง บีบขนาดเนี้ยถ้าไม่ตื่นเต้นแล้วก็ไม่ตื่นตัวด้วย
ฉันชื่อกาจังค่ะ
เหมือนมาก
ฉันขออนุญาต เข้าไปลูบไล้เคราคุณหน่อยได้ไหมคะ
น่าเสียดายนะ คุณไม่มีเคราอ่ะผมเลยอดลูบคุณกลับเลย
เคราฉันไม่มีแล้วค่ะมีแต่คนหน้าอก คุณอยากลองลูบไล้ดูบ้างไหมล่ะคะ
พวกแกเป็นแบบนี้ไง
ฉันก็เลยเบื่อใช่ปะ
กลัวเขาไม่กลับมาที่นี่หรือว่ากลัวเขาไม่กลับมารักเรา
เราโคตรชอบเลย
ฟัดจังโต
เกมพลิก
ซาดิส comedy โดยยอดเลิกชัยและชาวคณะ
ก็ไปจูบกับเขาทำไมโอ้ไม่หรอกโอ้ยาจิชินใจ
คืออะไรอ่ะ
พ่อมึกได้
25 ธันวารับคริสต์มาสนี้ในโรงภาพยนตร์ บอยปกรณ์ ยิปโซรมิตา ในภาพยนตร์แนว ตบ
ตบฉันเหรอ
ตบสิ
แกตบฉันจูบ
แกคิดว่าฉันไม่กล้าเหรอฮะ
จูบ ตบตบ